มาในช่วงสุดท้ายของรายการสู้ชีวิตพิชิตกีฬาหน้าจอช่อง p ีสปอร์ตเจตัวจริงเรื่องกีฬาในช่วงตามหาคนรักสุขภาพเรามากันที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบุร์ยืนยันและนั่งยันจากพิธีกรพิชาวชาววิจ้อมดอนว่าต่างจังหวัดกับการเล่นกีฬาควบคู่มีการพัฒนาชีวิตเป็นคู่ขนานได้อย่างดีครับ โรงเรียนบ้านไร่นาเดียวอำเภอวิเชียรบุรีจัังหวดเพชรบูรณ์แห่งนี้ได้รับการโอบอุ้มส่งเสริมสื่อการเรียนการสอนและกีฬาครับ ผมในนามตัวแทนขององค์กรปกครองท้องถิ่นต้องขอขอบคุณคณะผู้จัดเป็นอย่างยิ่งก็ได้ความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆโครงการที่จัดมาแล้วก็มีงานงิ้วประจําปีและงานบวงสรวงดวงปริวิญญาณสมเด็จพระนเรศสวนมาลาชก็มีนักฟุตบอลไปทําการแข่งขันฟุตซอลซึ่งจํานวนหลายทีมและมีรางวัลให้ส่งเสริมนักกีฬาทุกประเภททุกวัยเพื่อทําการแข่งขันอย่างเชื่อความสามัคคีด้วยความรักความสามัคคีในหมู่คณะและเป็นการ ออกกำลังกายให้ถูกวิธีและเป็นการต่อต้านยาเสพติดเป็นนโยบายของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันโอชาอีกส่วนหนึ่งท่านกับผมได้วางโครงการและโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยจะมีจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลทุกๆประเภททุกกลุ่มวัยให้กับทางอำเภอวิเชียรบุรีได้ออกกำลังกายอย่างถูกวิธีครับผมในนามตัวแทนของเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีต้องขอขอบคุณทีมงานของท่านเป็นอย่างยิ่ง และคณะผู้จัดในครั้งนี้เห็นแล้วก็มีสิ่งที่ดีๆเท่านั้นกระผมก็อขอขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกๆท่ทานที่มาถ่ายทําในวันนี้ขอขอบคุณครับท่านครับกระผมนายตินติวโพธิ์ประลัดเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาดูการแข่งขันกีฬาเตะบอลอย่างไรให้ได้บุญเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีโดยการนําของท่านดาบตํารวจวัฒนพงเกิดภูนนายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรีพร้อมาด้วยท่านประธานสภาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีได้แก่ท่านอวยชัยบุญก่อนท่านรองประธานสภาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีท่านสงบพิน,านสารสา,ราลาท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีทั้ง3เขต18ท่านนะครับได้ให้ความสําคัญกับการจัดการแข่งขันกีฬาในทุกประเภททุกวัย โดยเฉพาะการร่วมมือกับทางพออ,อโรงเรียนทุกโรงเรียนจัดการแข่งขันเพื่อให้เยาวชนให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยได้มีโอกาสได้ออกกําลังกายนโยบายที่สําคัญของท่านนายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรีเนี่ยต้องการส่งเสริมให้เยาวชนเด็กเยาวชนและพี่น้องประชาชนได้ออกกําลังกายนกเ,นเนื่องจากว่า 1. ให้ห่างไกลจากยาเสพติด2เพื่อสร้างเสริมให้สุขภาพอนามัยแข็งแรงนะครับในโอกาสนี้ผมก็ต้อง ขอขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนขอบคุณท่านดาบตำรวจพระนพงเกิดภูนนายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรีขอบคุณคณะผูบ้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีทุกท่านทั้งนายกเล็กและประหลัดในพื้นที่ยืนยันการส่งเสริมกีฬาสำหรับคนที่นี่ประชาชนก็ขานรับด้วยดีกิจกรรมวันนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลแมตช์พิเศษการกุศลเตะฟุตบอลให้ได้บุญ มันลงลึกไปถึงเด็กและเยาวชนจริงๆครับในขณะที่คุณครูท่านผอโรงเรียนบ้านไร่นาเดียวที่เป็นเจ้าบ้านก็จัดแจงในการต้อนรับผู้มาเยือน การจัดกิจกรรมครั้งนี้เราได้รับความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนในอำเภอวิเชียรบุรีเราไม่ใช่ว่าแค่ในตำบลท่าโลงของเราที่เราสังกัดอยู่นอกต่างอำเภอเราก็มาต้องขอบคุณและที่สาคัญอย่างยิ่งคือ,อาภาครัฐภาคเอกชนหนไรเงี้ยต่างพ่อค้าประชาชนอยู่ในเขตอำเภอวิเชียรบุรีเราเนี่ยให้การสนับสนุนสเกตจากป้ายครับป้ายเราอยู่ประมาณ50ป้ายได้สนับสนุนมาแล้วก็ทำป้ายให้แล้วก็ท่านก็มอบเงินสนับสนุนการจัดกิจกรรมครั้งนี้มา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง่างทางประธานชมรมคนกีฬาวิเชียรบุรีโดยตรงที่จัดกีฬกครั้งนี้ขึ้นหลักเนี่ยงบประมาณต่างๆที่ทาต่างๆเนี่ยไม่ได้หาค่าใช้จ่ายนี้เลยนะครับท่านควักค่าใช้จ่ายเองเลยถ้าจ,จ่ายส่วนกลางก็มีแค่ไม่กี่อย่างส่วนส่วนที่เห็นนอกเหนือจากตรงนี้ท่านจัดก,การทั้งหมดถ้วยรางวัลอย่างเงี้ยแปดเก้าใบท่านก็สนับสนุสนหมดก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรียนรอคาดว่านะครับการแข่งขันครั้งนี้การจัดกีราโครงการเตะบอลให้ได้บุญของในวันนี้เนี่ยจะประสบสําเร็จ คี่คาดว่าจะเกินคาดเท่าที่ดูเลยครับตนี้และท่านนายกจินตนาทิ่งมาเป็นประธานในนี้ท่านก็เรียนผมว่าท่านพอถ้าขาดตตวล้องลึกขาดเรื่องไงก็ท่านยินดีจะช่วยเหลือต่อให้เสร็จสิ้นลูกิกา,กาทีมเลสส่วนของเราเนี่ยก่อตั้งกันเมื่อปีพศ2561นะฮะ ก็อยู่ประสงค์ที่การตั้งทีมของเรามานี่ก็เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในในกิจกรรมการออกกํลาลังกายการเล่นฟุตบอลน,นะครับในอำเภอวิเชียรบุรีของเรานะฮะผลงานของเรานี่ก็ค่อนข้างดีนะครับแต่ก็อย่างว่ารวมตัวหลายที่นะครับบางเอิญอาจจะไม่ได้ซ้อมด้วยกันนะครับพอใจในผลงานถึงถึงแม้ว่าอาจจะจะแมตช์แรกอาจจะเสียประตูไปหนึ่งประตูนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ บทสัมภาษณ์ทีมฟุตบอลของนเรสวน FC 1หนึ่งทีมฟุตบอลในพื้นที่นำทีมร่วมกิจกรรมสาธารณกุศลในทีมก็ประกอบด้วยวิทบาวีและดาวนินโยเป็นตัวชูโรงแต่ว่ารายการนี้ตกรอบแรกไปอย่างน่าเสียดายครับในส่วนของคู่ชิงชนะเลิศเตะฟุตบอลได้บุญในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างพุตเตอร์อฟซี พบกับทางด้านซับเศรษฐีในเวลาเสมอกัน1ประตูต่อหนึ่งต้องดวลจุดโทษผลปรากฏว่าทีมซับเศรษฐียิงแม่นกว่าเอาชนะทางด้านผู้เตย f อ FC ไป4ประตูต่อ3จบคู่ชิงมีการปิดการแข่งขันในเวลาต่อมาครับเรียนท่านผู้มีเกียรติผู้บริหารคณะครูคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานชมรมคนกีฬาวิเชียรบุรี คณะสิทธิ์เก่าผู้ปกครองผู้นำชุมชนและประชาชนทั่วไปในเครือข่ายพัฒนาการศึกษาโรงเรียนบ้านนารีเดียวกับผมรู้สึกเป็นเกียรติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการร่วมเป็นเกียรติปิดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลเตะบอลให้ได้บุญนาลีเดียวครับครั้งที่หนึ่งในวันนี้จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะเห็นว่า โครงการแข่งขันฟุตบอลการกุศลเตะบอลให้ได้บุญนารีเดียวครับครั้งที่หนึ่งเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพได้ออกกันวังกายและพัฒนาด้านการกีฬาอย่างเต็มศักยภาพเกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชนอีกทั้งการแข่งขันฟุตบอลการก,กุศลครั้งนี้จะนำไรายได้ หลังจากหักค่าใช้ใจ่ายสมทบทุนสร้างห้องน้ําให้กับนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งสามห้องน้ําดังนั้นต้ขอขอบคุณนักกีฬาทุกท่านคณะกรรมการฝ่ายจัดที่ทําให้โครงการแข่งขันฟุตบอลการกุศลครั้งนี้สําเร็จไปด้วยดีบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอปิดโครงการแข่งขันฟุตบอลการกุศลเตะบอลให้ได้บุญนาวเี้เดียวครับครั้งที่หนึ่ง ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพขอขอบคุณครับสวัสดีครับ สำเร็จร่วงไปด้วยดีนะครับกับการจัดกิจกรรมฟุตบอลการกุศลหรือโครงการเตะบอลให้ได้บุญนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ประทับใจมากๆนะครับแล้วก็ทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าท่านนายกนะครับประชาชนนะครับท่านรองท่านภูมิกับนะครับทุกภาคส่วนร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ขอบคุณทุกฝ่ายทุกส่วนแล้วก็ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับผมนงลงฉิมสว่างนะครับ ชื่อเล่นตั๊กนะครับภูมิลำนาจังหวัดสุโขทัยรู้สึกดีใจครับที่มาเล่นฟุตบอลการกุศลนาไรเดียวครับครั้งที่หนึ่งครับขอบคุณทุก่วยงานทุกภาคส่วนนะครับนักกีฬาทุกท่านและก็สปอนเซอร์ทุกรายนะครับที่นําเงินมาสนับสนุนในการจะสร้างห้องน้าของโรงเรียนบ้านนาไรเดียวในครั้งนี้ครับแล้วมีโอกาสพกันครั้งหน้าครับที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านนาไรเดียวครับผมขอบพระคุณครับผม เราปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์ท่านพออโรงเรียนบ้านไร่นาเดียวกล่าวขอบคุณผู้มาเยือนทีมฟุตบอลต่างๆที่ร่วมบริจาคเงินตามโครงการที่1ในวันนี้เราจะกลับมาพบกันในโครงการที่ท2กับทีมงานงที่ส่งเสริม<ป>การเล่นกีฬาในพื้นที่ต่อไปครับแสสสงตววันันนนนอออกมาาทใใให้้้ฟดดะูี ทีมงานที่อยู limited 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 ่เบื้องหลังของความสำเร็จของงานในวันนี้นะครับในการแข่งขันบอลูบอลการสวนในวันนี้ขอ,อขอบคุณนะเด็กจุดนี้คือเด็กแกบอลซึ่งเป็นอนาราพุของชาติอยู่แล้วนะครับก็สดานุนนะั้งหน้ามาพบกันใหม่ทางช่องทีสปอร์นะครับเ ยังมีแสงไฟปลายทางจับมือกันไว้และไปด้วยกันเส้นทางแห่งฝันของเราคงอยู่ไม่ไกลแม่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจฟ้ายังสดใส เราไปให้ถึงดังที่ฝัน